นี่ไม่กล้าไปใกล้นะครับ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีการทรุดเพิ่มหรือเปล่านะครับ จะลองถามป้าดูว่า สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามภารกิจ น้ำหลากน้ำท่วม เห็นว่ามีฝายขาดที่พื้นที่ตำบลบ้าน บ้านวังใช่ไหมครับมันหมู่บ้านวัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ชื่อบ้านดอนมะยม
น่าจะในเขตพื้นที่บ้านดอนมะยมจะมาค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ ได้รับประสานจาก ทีมงานสายข่าวพรรคพวกกันนะครับ ว่ามี น้ำ หลากน้ำซัด ฝายขาดที่บริเวณหมู่บ้านนี้ก็เลยมาดูกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดู กันเลยนะครับเดี๋ยวพาทีมข่าวมาด้วยมาทำข่าวในพื้นที่ นี้ รายงานสถานการณ์เกี่ยวกับน้ำหลากน้ำท่วม ครับหลังจากที่เราเดินทาง มาระยะทางน่าจะถ้านับจากอำเภอโนนไทยมาถึงจุดนี้เนาะประมาณเกือบยี่สิบกิโลนะครับ เขตพื้นที่ บ้านดอนมะยม ตำบลบ้านวังนะครับ อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มาถึงเห็นว่ามี ฝายขาดนะครับ หรือว่าเป็น คลองน้ำขาด ตรง ไม่รู้ว่าข้างหน้านี่ไปหมู่บ้านไหนนะครับ แต่ว่าเป็นทางเลียบ เลียบคลองลำเชียงไกรนะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ครับ อืม อุ้ย นี่ไม่กล้าไปใกล้นะครับ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีการทรุดเพิ่มหรือเปล่านะครับ จะลองถามป้าดูว่า ทางฟากนู้นมันไปไหนกันครับ ฝั่งนู้นมันไปไหน มีหมู่บ้านคนไหม
ไอ้คนนู้นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้เลย
ทางนั้นมีบ้านคนไหมครับ มี มากับทีมข่าวนะครับ สองคน กับพี่หมอเจ้าของพื้นที่นะครับ แต่ว่าบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เป็น คูเรียบคลองน่าจะเป็นคลองลำเชียงไกรนะครับ ป้าบ้านหลังอยู่ทางนี้เป็นบ้านลักษณะบ้านสวนบ้านที่อยู่บ้านทุ่ง มีไฟฟ้ามีประปาใช้แต่ว่าประปานี่ถูกตัดขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็การสัญจรข้ามไปข้ามมาก็น่าจะใช้ได้เฉพาะเรืออย่างเดียวนะครับ ลองไปฟังเสียงจากผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านที่ประสบปัญหานี้ครับ
รายงานไปทางเอ่อตำบลแล้วก็อำเภอค่ะหลายกลุ่มทางกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอค่ะ
อ่า ครับ
คือทางปลัดก็คงรับทราบแล้วล่ะค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยขาดยังไงบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เอ่อก่อนนี่มันเป็นสะพานไม้ไม่เดินเนาะค่ะเนาะเดินไปไร่ไปนาแต่แต่มาตอนหลังสองสองปีอะ
อืม
ทางชลประทานเขามาสั่งเอ่อมาขุดลอก ลำห้วยแล้วก็เขาก็เลยสั่งทำเป็นท่อที่ขนาดใหญ่นะคะคิดว่ารับน้ำได้อะเนาะ ก็เลยเนี่ยน้ำมันมามากก็เลยรับไม่ได้ก็เลยพังเลย
ครับมีมีบ้านเรือนกี่หลังคาเรือนที่อยู่เลยตรงจุดที่ขาดไปนะครับ
คนเรือนเดียวค่ะ
แต่ว่าเข้าออกไม่ได้ต้องใช้เรือเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแนวทางแก้ไขนี้เราอบตหรือว่าท้องถิ่นดำเนินการได้ไหมครับเรือต้องรอทางชลประทาน
ก็ยังยังไม่ทราบค่ะคือเบื้องต้นก็คือผู้ใหญ่บ้านนี่แหละจะต้องดูแลช่วยเขาถ้าหากเขาขอมาเนาะ ขอเรื่องถ้าหากว่าเขาออกมาไม่ได้จริงๆก็ต้องช่วยช่วยช่วยเหลือเรื่อง เรื่องขนส่งอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ